นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อันว่าคนทำกิจ แล้วผิดพลาด ต้องฉลาด พลิกแพลง เปลี่ยนแปลงได้ มีสติตริตรองให้ว่องไว หลักการใช้ สุภาษิตผิดเป็นครู ขอเจริญสุขเจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ที่เล่นเฟซเล่นไลน์ เข้า ยูทูบ ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้พูดเรื่องทำกิจการงาน เป็นงานเขียนงานเทศ งานอะไรต่างๆ ผู้ที่มีวิชาความรู้ที่ทำได้ งานด้านศาสนา งานนักพูดนักเทศ และงานเขียนคติพจน์ หรือเขียนอะไรที่ผู้คนอ่านแล้ว มีความสุขสบายใจ เมื่อเห็นโพสต์ที่ออกมามีสาระ นำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ ดังนั้นผู้ที่ทำกิจการต่างๆจะต้องสำรวจวันวันหนึ่งเราได้กระทำอะไร ไม่ว่าโพสต์คำคม หรือโพสต์คำกลอน ที่ นักปราชญ์บัณฑิตได้วางโครงสร้าง ต้องสัมผัสนอกสัมผัสใน ให้ถูกหลักคำกลอนผู้ที่เป็นนักปราชญ์แต่ง ชนรุ่นหลัง ได้ประพฤติปฏิบัติตาม เรื่องเขียนโพสต์สู่สายตาประชาชน วันเดือนปีก็หมุนไปตามกาลเวลา นำพาชีวิตสัตว์ ล่วงเลยไปด้วย คนที่ไม่ประมาท ก็ดีตัวเอง ให้สังคมโลกได้รู้จัก ในการอยู่ในโลกใบนี้มีประโยชน์อะไรบ้าง ที่ได้ทำคุณทำประโยชน์ ให้เพื่อนมนุษย์ ได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ทำมาหากิน ดำรงตนอยู่ในหลักศีลธรรม เพื่อไม่ให้ตกนรกหมกไหม้ การประพฤติมิดีมิชอบ ก็ถือว่าสอนให้เพื่อนมนุษย์ ได้เดินตามทางสายกลาง คือสายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้วางหลัก ให้พุทธบริษัทของท่านได้เจริญรอยตาม ก็มีส่วนได้ร่วม ทำคุณงามความดี แต่ส่วนที่บุคคลไม่ได้ทำคุณงามความดี ก็จะคิดโต้ตอบ ทำคุณงามความดี ว่าคนก็ต้องมีอยู่สองด้าน จะถือด้านดีหรือด้านเลว ถ้าถือในด้านเลว ก็เปรียบเสมือนด้านมืด ทำให้ตนมิได้มีความเจริญ การทำมาหากิน ที่จะตั้งหลักปักฐาน ให้มีความสุข อยู่บนโลกใบนี้ได้ ก็ขัดขวาง เรื่องการทำคุณงามความดี คิดเสียว่า ทำดี ได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป คิดอย่างนี้ ผู้ที่มองในด้านชั่ว เพื่อกอบโกยผลประโยชน์ ที่จะพึงได้ พึงมีโดยไม่ได้คิดในเรื่องการทำคุณงามความดี แม้แต่ทรัพย์สินที่ได้มา ได้มาอย่างไรก็ช่างขอให้ได้ ต่อไปภายภาคหน้าจะเป็นอย่างไรก็ช่าง โดยที่ไม่สนใจ พวกที่คิดอย่างนี้ก็มี ดังนั้นเห็นผู้อื่นทำคุณงามความดี ก็จะเข้าหักล้างผู้ที่ทำคุณงามความดี หรือมีวิชาเลียนเสียงผู้ที่เป็นนักร้องดัง หรือแอบอ้างผู้ที่มีชื่อเสียง เอาผลงานของตนไปเผยแผ่ ผู้ที่ฉวยโอกาสทำมาหากิน โดยที่มิได้ต้องลงทุนลงแรงอะไร แค่ใช้กลยุทธ์ในการเลียนเสียงผู้ที่ดัง หรือการเลียนแบบผู้ที่เขียนคติพจน์ ออกสู่สายตาบุคคล อันนี้ก็อาจจะมีเลียนแบบกันบ้าง การเลียนเสียงผู้ดังจะเป็นนักเทศน์จะเป็นนักร้อง จะเป็นนักพูดต่างๆ เขาก็ต้องมีองค์กร ว่าใครคนใดคนหนึ่งได้ขึ้นมาสู่สายตาประชาชน มีชื่อเสียงในการแสดงออกอะไรต่างๆนานา ผู้ที่ชอบเลียนแบบโดยหวังผลประโยชน์ ก็จะทำการเลียนแบบทางคำพูดหรือในการเป็นซีดีหรือในการอะไรต่างๆ หาวิธีปลอมแปลงลิขสิทธิ์ของบุคคลดังๆ แล้วก็เอาผลงานของตนนี้ไปวางขาย อันนี้ก็มีอยู่มากมาย เรื่องผู้ที่ไม่หวังดี สมัยนี้เขาเรียกว่าทำนาบนหลังคน โดยที่มิได้ออกแรงมากมาย แล้วหาผลประโยชน์จากผู้ที่ดังนั้น ผู้ที่ดังก็มิได้อะไร ได้แต่ชื่อเสียงเท่านั้นเอง แต่ผลประโยชน์คือเงินทองคนที่เขาจ้องเลียนแบบเอาไปขาย จะได้เงินได้ทองกอบโกยโดยที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็มี ผู้ที่ถือลิขสิทธิ์หรือลงแรงลงทุนทำก็ไม่ได้สักเท่าไหร่ ไปได้คนที่ปลอมแปลงเสียมากกว่า อันนี้มันก็มีอยู่ทั่วโลก เรื่องการที่ละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะผลิตสินค้ายี่ห้อดังๆ หรือจะเลียนแบบเสียงคนพูดคนเทศ อันนี้ก็มีอยู่มากมายในโลกใบนี้ ก็ถือว่าทำผิดกฎหมาย แต่ก็มิได้มีใคร ที่จะจ้องตามจับผิดบุคคลคนนั้นมาลงโทษ อันนี้ก็ถือว่าการละเมิดลิขสิทธิ์ก็เลยเป็นการทำกันเกลอไป เพราะว่า จับคนที่ ทำเทียมเลียนแบบไม่ได้ แม้จะทำสินค้า จริงออกมา ส่วนมากทางบริษัทเขาก็จะทำสินค้าจริงออกมา สินค้าปลอมก็จะมีมากกว่าสินค้าจริง ก็ขายกันเกลอไป พอเขาจับได้ไล่ทันเขาก็บอกว่าสินค้านี้ทำเทียมเลียนแบบไม่รู้ผลิตที่ไหน เลยแล้วแล้วไป เขาก็หากินกันอย่างนี้ แต่ถ้าผู้ที่ทำผิดต้นฉบับ ก็จะจับได้ เหมือนบุคคลที่ดัง แม้จะทำผิดเล็กๆน้อยๆ ส่วนมากจะมาถึงไว โดยที่มาสอบมาสวน ไม่เหมือนกับผู้ที่ลักลอบทำ อันนั้นตามจับยากไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่ถ้าจับจริงๆก็จับได้ แต่นี่เรื่องของเรื่องถ้าจับได้แล้วก็เสียไม่กี่บาท เลยทำกันไปเรื่อยๆ สุดท้ายคนที่ตั้งใจทำงานก็ไม่ได้อะไร แม้แต่น้ำใจเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้ เลยเซ็งกันไปตามๆกัน ไม่รู้จะทำอย่างไรโลกทุกวันนี้ ดังนั้น ต้นงาน ผลิตงานออกสู่สายตาประชาชน ก็จะต้องมีไหวพริบรู้เท่าทัน ที่จะต้องจับผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ของตน ส่วนมากก็ไม่ค่อยอยากจะมีเรื่องมีราวอะไรในเรื่องผู้ที่ ลักลอบลิขสิทธิ์ไปค้าไปขาย ก็เหมือนข่าวดังสังเกตดูก็ได้ เช่นนักมวยโลก ไม่ว่าจะต่อยที่ไหน เขาก็หวังจากการถ่ายทอดสด ก็มีลิขสิทธิ์ของเขา ในการถ่ายทอดสด ผู้ที่ถือลิขสิทธิ์ ยังมิได้ ทำการถ่ายคลิปให้คนชมยังไม่ได้ทำ แต่คนที่ละเมิดลิขสิทธิ์ทำแล้ว เจ้าของลิขสิทธิ์ก็เลยงงงทำออกมาได้อย่างไร เมื่อเห็นเขาทำไปแล้วก็เฉยๆ ขี้เกียจพูด ขี้เกียจคุย ขี้เกียจติดตามเอาเรื่องเอาราว อันนี้มันก็มีอยู่เหมือนกันในเรื่องลิขสิทธิ์ของคน พูดไปก็ต้องมีลิขสิทธิ์ทางปัญญา เอาแต่คนไหนจะเอาไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาถ้าคิดไปในทางเมตตา เผยแผ่ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ถือว่าใครเอาไปใช้ มันก็เกิดประโยชน์ทางนั้น ไม่เหมือนกับบริษัทที่เขาตั้งลิขสิทธิ์ถ้าใครละเมิดเขาก็จะจับกุมอันนั้นก็มี แต่คนก็แปลกอยู่เหมือนกัน ของที่ไม่มีลิขสิทธิ์นี่ไม่ค่อยสนใจ ก็จะไปละเมิดของที่มีลิขสิทธิ์ คนที่เขาหวงห้ามลอกเลียนแบบอย่างโน้นอย่างนี้มันก็น่าแปลก หนังที่ไม่ค่อยจะดีเขาก็มีลิขสิทธิ์แต่บุคคลก็ละเมิดลิขสิทธิ์ เลียนแบบแล้วเอามาเที่ยวขาย ออกเฟซออกไลน์อันนี้ก็มีอยู่มากมาย คนก็ไม่เห็นจะตามจับไม่รู้ว่ามันไปโพสต์อยู่ที่ไหน ส่วนมากก็จะเอามา ติดเฟซผู้ที่ชอบโพสต์ชอบโหลดชอบอะไรมันก็จะติดมาอย่างนั้น ถ้าไม่โพสต์ไม่แชร์ไม่อะไรก็ไม่ค่อยจะติดมาก็เห็นมีกันอยู่บ่อยๆสมัยก่อน ผู้ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ ผู้ที่เขาทำเขาก็มีวิธี ที่จะซ่อนกลซ่อนเหลี่ยมไม่ให้บุคคลจับได้ ผู้ที่เล่นหลังๆก็ยังไม่รู้อะไรเลยเป็นหมูเขาเลย เรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ของคน ดังนั้นคนที่ ละเมิดลิขสิทธิ์ การหากินแอบอ้าง เอาชื่อเสียงเขาไปโฆษณา แต่ตามจับไม่ค่อยได้ คนชั่วเลยลอยนวล อันนี้ถือว่าหลักที่ไม่ควรใช้ เรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่น บางครั้งเขาทำไปดี คนที่ละเมิดลิขสิทธิ์ก็อาจจะไปทำของเขาเสีย ทำให้เขาเสียหายเลยก็มี เหมือนอย่างเสียงเขาดีๆ ตัวเองไปละเมิดลิขสิทธิ์เสียงคนอื่น แทนที่จะร้องเพราะเหมือนกับต้นเสียง ก็อาจจะดีไปด้วย ต่างคนต่างก็อาศัยกัน เมื่อเขาดังแล้วก็อาศัยชื่อเสียงเขา ก็ไม่มีปัญหาอะไร ต้นเสียงเขาดี เอาไปทำไม่ได้เรื่อง บางครั้งร้องเสียงสูงเป็นเสียงต่ำ เสียงต่ำเป็นเสียงสูง เลยเสียต้นเสียงผู้ที่ร้อง อันนี้พูดเรื่อง การเลียนแบบเสียงผู้ที่ดัง หรืออาจจะเลียน เสียงนักเทศน์ผู้ดัง ใครทำเสียงคือ ก็อัดเสียงให้เหมือนคนนั้น โดยที่เอาธรรมะมาอ่าน แล้วก็โพสต์สู่สายตาคนฟัง บางครั้งต้นเสียง ที่โพสต์ไปไม่รู้เอาไปซ่อนไว้ที่ไหน เลยโพสต์แต่ผู้ที่ ละเมิดลิขสิทธิ์เลียนแบบให้เขาฟัง อันนี้ก็มีอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเลย หมดอารมณ์ผู้ที่ต้นเสียงนา คนสมัยนี้ก็มิได้ เรียนเสียงในทางที่ดี พอที่ต้นเสียงจะชอบอกชอบใจ ถ้าพูดธรรมะแล้วมันไปขัดใจคน แต่ถ้าพูดมุสาอย่างนั้นอย่างนี้คนนี้ชอบใจ ก็น่าแปลกเหมือนกัน ถือว่ายุคนี้เป็นยุคที่เสื่อมจากธรรมะ คนไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมะนั่นเอง หันหลังให้ธรรมะ ไม่เอาไป พิจารณาว่าทำอย่างนี้เรามีความทุกข์ ทำอย่างนี้เรามีความสุข ไม่สนใจ ดูง่ายง่ายก็แล้วกันเล่นเฟซเล่นไลน์อะไรต่างๆนานาส่วนมาก ได้อ่านได้ฟังกันก็มีแต่ยกย่องสรรเสริญกัน อย่างนั้นอย่างนี้เพื่อเอาเงินเอาทอง ไม่เห็นว่าจะมีใคร ไปประพฤติปฏิบัติ บางคนก็สอนให้คนอื่นนั้นปล่อยวาง แต่ตัวเองนี่เขียนโพสต์ ไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พัน ที่ส่งขึ้นอากาศให้คนอื่นอ่าน เมื่อพิจารณาดู สอนให้เขาปล่อยวาง แต่ตนเองนี่เขียนโพสต์เป็นร้อยเป็นพัน อันนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ปล่อยวางแล้ว เป็นการอยากได้เสียมากกว่า คนที่เขียนว่าปล่อยวางก็ไม่ต้องมีตัวหนังสือ เขียนขึ้นไปแล้วไม่สามารถที่จะอ่านได้ แค่จุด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 หรือเป็นของที่ว่างเปล่าอันนั้นแหละปล่อยวางจริงๆแต่นี่เขียน อย่างโน้นเขียนอย่างนี้พิจารณาดูนะพวกที่เขียนว่าปล่อยวาง ปล่อยวางนี่มันอยู่ที่จิตที่ใจของแต่ละคน เพราะเขารู้ดีว่า มันใช่หรือไม่ใช่ที่จะปล่อยวางได้ แต่สมัยนี้ถ้าปล่อยถ้าวางก็คงจะไม่ได้คืน ไม่ว่าข้าวของที่เรามีหรือจิตใจที่เรามีต่อผู้อื่น ก็คงจะได้สิ่งไม่ดีและกลับมา สมัยนี้มันจะปล่อยวางได้หรือไม่ คนในยุคนี้นะ แม้แต่ถือไว้ก็ยังมาชิงเอาในมือ ในเฟซในเน็ตในไลน์เห็นเขายืนเล่นโทรศัพท์อยู่แท้ๆมันยังมาชิงในมือไป กระโปรงกระเป๋าอะไรต่างๆมันก็ยังชิงไป คนที่ปล่อยวางได้ก็คือนักบวช บางครั้งนักบวชก็ยังไม่ได้ปล่อยวาง ก็เห็นโพสเห็นอะไรด่ากันอยู่เป็นประจำนั่นเรื่องที่ว่าปล่อยวางหรือปล่อยในเรื่องด่าคนที่เขาวางเขาคือไม่ด่าใครไม่ว่าใครจะโพสอะไรก็ดูเฉยๆนั่นแหละเขาเรียกว่าปล่อยวาง ไม่ใช่ว่าปล่อยใส่คนอื่นเป็นชุดๆอันนั้นไม่ใช่ปล่อยวางแล้วอันนั้นมันปล่อยหมัดแล้ว พิจารณาดูก็แล้วกัน การกระทำกับคำพูดนั้นตรงกันหรือไม่ นักปราชญ์ก็มิได้สรรเสริญก็ให้พิจารณาดู ได้พูดมาเรื่องสัพเพเหระ แล้วก็กล่าวคำกลอนไว้ในเบื้องต้นนั้นว่า อันว่าคนทำกิจแล้วผิดพลาด ต้องฉลาดพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงได้ มีสติตริตรองให้ว่องไว หลักควรใช้สุภาษิตผิดเป็นครู ได้ชี้แจงแสดงมาก็พอสมควรแก่เวลาขอเจริญพร